ครับสวัสดีครับเจอกันอีกคลิปกับผมกับช่องโก๋แก่ Channel สาวดอน
สวัสดีจ้า
รีดงานเพิ่งเสร็จครับผมรีดงานเสร็จก็มาเฮ็ดผ้าขนหนูครับ ผ้าขนหนูกองใหญ่เลยครับพี่น้อง มือนี้แล้วงานไว้ครับผมงานหน่อย
อาทิตย์หนึ่งเหรอน้องงานหน่อยลูก
อาทิตย์นี้งานส่งหน่อยครับผม
หน่อยที่ปกติหน่อยว่าเข้าหลายเลย
จักทุ่มแล้วสาวดอน
สี่ทุ่ม
ตอนนี้สี่ทุ่มครับพี่น้อง เฮ็ดผ้าขนหนูกับ จัก ห้าทุ่มสี่เกือบเกือบห้าทุ่มแล้วครับจะกลับบ้านแล้วกลับห้อง
อ่า เพราะว่าเรียนแล้วว่าเราจะบ่เอาอะไรใบมาแล้ว
ฮะ
เพราะว่าเราจะบ่เอาอะไรใบมาแล้วงานหน่อย
หมอทอแก้ว่าสิบ่เอาเอ่อ รายวันนะครับผมครับผม
อ่า ว่าจะบ่เอา
สิบ่จ้าง เวียดนามมาแล้ว
จ้างรายวันมาซอยละ
ปกติสิมี เราจะจ้างรายวันมาซอยสองคนครับผม เป็นคนเวียดนามครับ มื้อว่าสิบ่เอามาแล้วว่างานมันหน่อย แต่ว่าพูดถึงมันก็บ่ได้หน่อยมากนะครับผมงานก็ยังหลายอยู่ น้องอีกคนหนึ่งก็เอางานเขาเครื่องครับผมเครื่องปั้นแห้ง แต่ว่าผ้าขนหนูก็หลายครับผมผ้าขนหนูยังหลายอยู่
เหลือกี่คันเหลือคันเดียวเหรอ เอาไว้นั่นแหละ พอแล้ว
สาวอุดรกับน้องกำลังแยกผ้าครับผม แยกเสร็จสองคันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ เสร็จแล้วครับผมกลับบ้านแล้วพี่น้อง ยังสาวอุดร
ของสิกลับบ้านแล้วจะเลิกงานแล้ว
อันนี้อิหยัง
อันนี้ หมูสามชั้น เถ้าแก่ซื้อมาให้จ้ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวอุดรครับโก๋แก่Channel นำด้วยครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า